กัณฑ์ที่สิบเอ็ดมหาราช หกสิบเก้าพระคาถา กล่าวถึงชูชก พาสองกุมารเดินทางมาถึงป่าใหญ่ เทพเจ้าแปลงร่างเป็นพระเวสสันดรและพระนางมัทรีมาคอยดูแลพระกุมารทั้งสอง เมื่อเดินทางมาถึงทางแยกสองแพร่ง ที่จะไปนครกลิงคะและนครสีพี เทพเจ้าก็ดลใจให้ชูชกเดินหลงเข้าไปในนครสีพีและพาสองกุมารไปถึงพระที่นั่ง พระเจ้าสญชัยโปรดให้ชูชก และสองกุมารเข้าเฝ้า แล้วโปรดให้เบิกพระราชทรัพย์ไถ่ถอนพระกัณหาชาลี พระราชทานสมโภชรับขวัญและเตรียมการไปรับพระเวสสันดร ขณะเดียวกันพระเจ้ากรุงกลิงคะโปรดให้พราหมณ์แปดคนนำช้างปัจจัยนาเชนมาถวายคืน ฝ่ายชูชกบริโภคอาหารเกินขนาด ไฟธาตุกำเริบท้องแตกถึงแก่ความตายกลายเป็นศพไร้ญาติทรัพย์สมบัติถูกยึดคืน ข้อคิดคติธรรม คนดีผีคุ้มเทวดารักษา สอง จงรู้จักประมาณในการบริโภคจะไม่เศร้าโศกภายหลัง สาม ทรัพย์สินเงินทองของนอกกายควรใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่าจบกันที่สิบเอ็ด